ตอนนี้ก็สามารถดึงตัวคุณวิภาวรรณมหาดำรงกุลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทสีทองพาณิชย์ออกมาคุยแบบตัวต่อตัวได้แล้วล่ะค่ะก็จะมาสอบถามก่อนเลยนะคะถึงในส่วนของนาฬิกา Citizen ตัวนี้ที่นำมาเป็นตัว Eco Drive Satellite Wave
Eco Drive Satellite Wave ค่ะ
ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่สามารถเนี่ยนาฬิกาก็คือตรงยิงตรงจากทางส่วนของ Satellite หรือว่า
ค่ะเป็น
ดาวเทียมได้เลย
ใช่ค่ะ เป็นนาฬิกาที่ปรับเวลาจากสัญญาณ GPS หรือสัญญาณดาวเทียมที่อยู่นอกโลกค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปในประเทศไหนก็ตามเนี่ย สามารถที่จะปรับเวลาโดยกดปุ่มอย่างที่โชว์เมื่อกี้
ค่ะ
ก็จะปรับเวลาอัตโนมัติได้เลยของเวลาท้องถิ่นของประเทศนั้นๆค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นแบบ Space Drive Time
ใช่ค่ะ ใช่
วิธีการทำงานของเขาก็ทำยังไงอะคะแบบ การดึงสัญญาณมาสู่นาฬิกาของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนอื่นเลยนาฬิการุ่น EcoDrive Satellite Wave เนี่ยนอกจากจะใช้สัญญาณดาวเทียมแล้วเนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่ใช้พลังงานแสง เนื่องจากว่าตรงส่วนของหน้าปัดนาฬิกากลมๆเนี่ยนะคะก็จะรับพลังงานจากแสงทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นแสงพระอาทิตย์หรือว่าแสงไฟเนี่ยก็จะทำให้นาฬิกาเดิน
ค่ะ อือฮึ
อันนี้คือเทคโนโลยีแรกเทคโนโลยีที่2ก็คือว่าการปรับเวลา
ค่ะ อือฮึ
ตั้งเวลาให้ได้เที่ยงตรงเนี่ย
ค่ะ
ใช้สัญญาณ GPS เป็นการตั้งเวลา
ว้าว
เราไม่ต้องตั้งเวลาโดยหมุนนาฬิกาเองด้วยแมนนวลเลย เพียงแต่เดินออกไปนอกอาคารที่สามารถรับสัญญาณ GPS ได้ สามารถที่จะปรับเป็นเวลาท้องถิ่นได้เลยหรือสำหรับนักเดินทางที่เดินทางทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อะฮะ ค่ะ
ทันทีที่เครื่องบิน land ปุ๊บ เดินออกมานอกเครื่องบิน กดปุ่มก็จะปรับเวลาได้เลยภายใน 20 วินาทีค่ะ
อะฮะเขาบอกว่าจะมีหัวเมืองต่างๆเนี่ยอยู่รอบนาฬิกาของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 24 ประเทศค่ะ
เราก็จะกดปุ๊บแป๊บเดียวกดโอเคอย่างที่เมื่อกี้ดู
ค่ะ ไม่เกิน 20 วินาทีค่ะ สามารถที่จะปรับเป็นเวลาท้องถิ่นของประเทศนั้นๆได้เลย
อะฮะก็เรียกว่าทาง Citizen เองเขาก็ใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ในส่วนของถ่านเมื่อก่อนนี้เคยใช้กันอยู่มากมายถ้าเป็นตัวนี้คือไม่ต้องใช้ถ่านแล้วใช้พลังงานแสงแทน
ค่ะ ทุกรุ่นค่ะ ตอนนี้จะบอกได้ว่าประมาณ 80% ของนาฬิกา
ค่ะ
Citizen ทุกเรือน เราไม่ได้ใช้ถ่านเลย เราเป็น Citizen Eco Drive พลังงานแสงทั้งหมดค่ะ
อะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเองเรื่องของความสวยงามคงทนก็ยังอยู่ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ อันนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อย่างงั้นตัวนี้ความสวยงามเนี่ยการออกแบบลักษณะรูปร่างของเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
นอกจากตัว EcoDrive Satellite Wave ที่ launch ในวันนี้แล้วเนี่ย จากรุ่นอื่นๆที่เป็น EcoDrive ธรรมดาเนี่ยนะคะ ของทาง Citizen เนี่ย ก็จะมีนาฬิกาที่ออกแบบได้อย่างสวยอย่างของสุภาพสตรีเรือนนี้ก็จะเป็นระบบ
ค่ะ
Eco Drive นะคะแล้วก็ยังมีฝังเป็น
ว้าว
diamond
อะฮะ
ของ Swarovski ด้วยอะค่ะ ก็จะออกแบบให้เป็นคือผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีกับความงามอะค่ะของทุกเรือนเป็นสิ่งที่นาฬิกา
อือฮึ
Citizen ใส่ใจค่ะ
อือฮึในส่วนของ Eco Drive เนี่ยจริงๆแล้วทาง Citizen เองก็สามารถทำได้เป็นแบรนด์แรก
ใช่ค่ะ
ของโลกด้วย
ของโลกที่ใช้พลังงานแสง
อันนี้เป็นเทคโนโลยี
ในการขับเคลื่อนเวลา
อะฮะของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อะฮะวิธีการทำงานต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของ Satellite เองก็ยิงตรงเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ต่อจากรุ่นนี้ไปจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
สำหรับเมื่อกี้ทางมิสเตอร์นากาอิบอกว่ารุ่น Satellite Wave เนี่ยอาจจะถ้าเป็นไปได้ก็คงจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆให้
อือฮึ
ใช้ในนาฬิกาทุกเรือนถ้าเป็นไปได้ในอนาคตนะคะแต่อาจจะไม่ใช่โปรเจกต์อันใกล้นี้
อือฮึ อะฮะเมื่อสักครู่ฟังแล้วก็ตกใจมากแค่เวลาไม่นานเท่านั้นเองนะคะก็สามารถมีคนโทรเข้ามาจองกว่า100ราย
ค่ะใช่เพราะว่ารุ่นนี้สุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวนี้คนไทยดูเว็บไซต์นาฬิกามาเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ให้ความสนใจจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเมื่อไหร่เมืองไทยรุ่นนี้จะเข้ามาราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากค่ะ
แบบนี้เลย ค่ะ อือฮึ แม้แต่ว่าตอนน้ำท่วมที่ผ่านมาก็ยังมีคนโทรมาไม่หยุดแบบนี้เลยเหรอคะ
มีค่ะ มีค่ะอยู่บ้านคงไม่มีอะไรทำมั้งคะน้ำท่วมก็เลยดูอินเทอร์เน็ตค่ะ
อะฮะก็โทรมาเยอะมากแล้วก็มีแค่ 20เรือนจาก990เรือนทั่วโลก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นที่น่าเสียดายมากเลยที่เมืองไทยได้มาแค่20เรือนเท่านั้น
อะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครอยากได้เองก็ควรจะต้องไปหาซื้อ
รีบเลยค่ะรีบเร็วที่สุดเลยค่ะ
อือฮึ
ที่เซ็นทรัลทุกสาขาสยามพารากอนเดอะมอลล์ทุกสาขาค่ะแล้วก็สีทองพาณิชย์ค่ะที่เยาวราช
อะนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องของสีทองพาณิชย์นะคะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บนึงค่ะช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยเรื่องของผู้หญิงคนนี้กับความเก่งกาจนะคะเข้ามาบริหารสีทองพาณิชย์ได้ไม่กี่ปีเท่านั้นก็พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้นะคะสีทองพาณิชย์เองก็มีแบรนด์ของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วด้วยเหมือนกันนะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ค่ะ